สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ HopeHub Channel นะครับ และวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Genshin Impact อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราจะมานำเสนอ ตัวละครที่จะมาใน patch 3.1 ช่วงที่ 2 นะครับ เราจะมาดูที่ 5 ดาวก่อนเลยนะ คนแรกก็จะเป็น Ganyu นะครับ น้องแพะหิมะของเรานั่นเองนะครับ เป็นนักธนูสายน้ำแข็งที่เป็น Main DPS ก็ได้ Sub DPS ก็ได้นะครับ ถ้าไม่ติดว่าเรามีปัญหากับการชาร์จยิงเนี่ย รับรองว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เทพมาก ตัวต่อไปนะครับ ตัว 5 ดาวก็จะเป็นโคโคมิ ซังโกโนมิยะโคโคมินะครับ น้องปลาของเรานั่นเอง เป็นตัวละคร healer ที่ไม่สามารถ crit ได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะเอามาเป็นตัวที่ทำ damage นะครับ จะเอามาให้ heal แล้วก็แทงเกินร้อยนั่นเอง สามารถรับ damage ได้เยอะมาก เพราะเราจะบิวเป็นพลังชีวิตซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใช้เป็นตัว on field นี่ก็สามารถใช้เซต4หอยเพื่อทำระเบิดฟองทำ damage ได้ดีพอสมควรเช่นกัน และโคโคมิก็แปะน้ำได้ดีมากนะครับ โคโคมิจะดีมากในทีมแช่แข็ง แต่ในทีมไฟเนี่ยเล่นไม่ได้นะครับ เพราะแปะน้ำไม่ทัน โอเค ต่อไปไปดูตัว4ดาวนะครับ ตัว4ดาวที่จะมาในตู้นี้ก็จะเป็นตัวแรกนะครับซูโครสธาตุลมนะครับที่เป็นตัว4ดาว บอกเลยว่าตัวละครธาตุลมที่เป็นตัว4ดาวในเกมนี้เนี่ยหาไม่ค่อยง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นซูโครสจึงมีค่ามาก และการนำซูโครสไปเล่นในทีมเทเซอร์หรือว่าทีมเวฟไรซ์ของเชียงหลิงเนี่ยก็ดีมากๆเลยนะครับ ถือได้ว่าเป็นตัวละครที่โหดสุดๆเลยทีเดียว แทบจะเรียกได้ว่าเก่งพอๆกับคาสึฮะเลยนะครับ และตัวถัดไปก็เก่งไม่แพ้กันนะครับ ก็คือซิงชูนั่นเองหรือว่าเทพน้ำของเรา เป็นตัวละคร Off Field DPS นะครับ แปะน้ำนอกสนามแล้วก็ทำ damage เดี่ยวได้ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าใครมีแล้วยังไม่ครบ C6 นี้ก็สามารถกดได้เรื่อยๆนะครับ เพราะหมู่ดาวของซิงชูนี่ดีมากๆเลย ยิ่งเปิดหมู่ดาวยิ่งเก่งนะครับ และตัวละครสุดท้ายเป็นตัวละคร4ดาวตัวใหม่ที่จะมาใน patch 3.1 Part 2นะครับ ก็คือโดริของเรานั่นเอง
やり合おうとも大した問題にはなりませんの。
จะเป็นตัวละครธาตุสายฟ้านะครับทำหน้าที่ในการ heal แล้วก็เพิ่ม Energy ให้ได้ด้วย เรียกได้ว่าเป็นมินิไรเดนเลยทีเดียว แต่น่าจะปั้น Artifact ได้ง่ายกว่านะครับ แต่นอกจาก heal แล้วก็เพิ่ม Energy ให้แล้วเนี่ย damage ส่วนตัวของโดริก็ค่อนข้างจะไม่เยอะเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นใครจะเอามาปั้นเป็นตัว damage เนี่ยก็อาจจะต้องลงทุน Artifact ลงทุนพรสวรรค์ ลงทุน up level กันเยอะหน่อยนะ แล้วก็ต้องเอาอาวุธดีๆมาให้ด้วยนะครับแต่ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของโดริก็คือโคโดริสามารถแปะธาตุสายฟ้านอกสนามได้ เป็นไงครับ ชื่นชอบตู้ตัวละครของ patch นี้กันบ้างไหม ใครมีความเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ HopeHub Channel ของเราจะได้มีคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ